สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่13เมษายนคศ2023นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับตรงกับวันมหาสงกรานต์นะครับศึกเพชรยินดีณเวทีมวยราชดำเนินนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for You ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่ 2 ก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด 789 ในเวลา 20.30 น.เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยก 168 นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆนะครับขอแนะนำเลยครับที่พักยก 168 นะครับมวยพักยกระบบออโต้นะครับ มีครบหมดทุกเกมกีฬานะครับมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกเราคืนค่าคอมให้ทุกยอดเล่นนะครับการเงินมั่นคงฝากถอนไวผมการันตีนะครับ ดีกว่าเล่นหน้าตู้แน่นอนนะครับสำหรับมวยพักยกครับ168นะครับพิเศษสุดสมัครวันนี้เข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีพร้อมรับเสื้อสุดเท่ไปเลยฟรีๆอีก1ตัวนะครับแถมร่วมกิจกรรมทายผลมวยสเต็ปลุ้นรับอีก 10,000 บาททุกสัปดาห์นะครับกดสมัครทักถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่1ในรายการศึกเพชรยินดีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฟ้ายักษ์ราวัยมวยไทยหรือหงแดงเดอะนิวภูเก็ตหรือศิษย์หนุ่มน้อยนะครับนักชกจากจังหวัดพังงาซ้อมที่เขาหลักจังหวัดพังงานะครับวันนี้เจอทางด้านทองศิษย์เจริญทรัพย์หรือศิษย์เจ๊ปอนะครับนักชกจากปทุมธานีซ้อมที่ค่ายศิษย์เจริญทรัพย์นะครับวันนี้ชกกันในพิกัด115 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านฟ้ายักษ์ราวัยมวยไทยก็ชั่งได้115 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านทองศิษย์เจริญทรัพย์นะครับก็ชั่งได้115 ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านทองศิษย์เจริญทรัพย์นะครับเป็นมวยเข่าขวางหน้าดันแทงมีเข่ายัดไส้มีศอกแรงบูดุดันครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านทองศิษย์เจริญทรัพย์นะครับ สำหรับสไตล์การชกของน่านฟ้ายักษ์ราวัยมวยไทยนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครับครบเครื่องนะครับ IQ ดีดักสาดแข้งแทงเข่าขวางหน้าดันแทงเหลี่ยมตัวดีเชิงดีครับแล้วก็บู๊ดุดันนะครับนี่คือ สไตล์การชกของน่านฟ้ายักษ์ราวัยมวยไทยนะครับ สำหรับฟอร์มหลังของน่านฟ้ายักษ์ราวัยมวยไทยก็ไปชนะน็อกทางด้านอาบาเช่เพชร40,000ในยกที่3เมื่อวันที่18มกราคม2566ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านโล่เงินกวยในเมืองยิมเมื่อที่3มีนาคม 2566 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านฟ้ายักษ์ราวัยมวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านทองสิทธิ์เจริญทรัพย์กันบ้างนะครับ ก็ ชนะน็อกทางด้านโตโต้พักยก PK ในยกที่4นะครับเมื่อวันที่16 ธันวาคม 2565นะครับที่รังสิตแล้วก็ไฟต์ล่าสุดไปแพ้คะแนนทางด้านเพชรกาก้า เพชรภูผาเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านทองสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ สำหรับมวยคู่ที่1ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านฟ้ายักษ์ราวัยมวยไทยนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับเหลี่ยมเชิงดีวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับคู่ที่1ในรายการนะครับผมออกไปที่ทางด้านฟ้ายักษ์ราวัยมวยไทยนะครับจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่2กันต่อครับ มาดูคู่ที่2ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลหรือเพชรอำนาจเพชรยินดีอะคาเดมี่หรือสิทธินายกเตชินนะครับนักชกจากอำนาจเจริญซ้อมที่ค่ายเพชรยินดีนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับก็ ชกกันในพิกัด113 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลชั่งน้ำหนักได้113 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับก็ชั่งได้113 ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าดีขวางหน้าดันแทงครับแล้วก็เป็นมวยที่ยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บครับแล้วก็ขวางหน้าดันแทงป้ายหน้าแข็งแกร่งแข็งแรงครับแล้วก็เป็นมวยเจ้าบ้านนะครับวันนี้ครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลครับก็ ไปชนะคะแนนทางด้าน คุณณรงค์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับเมื่อวันที่ 18 มกราคม 2566 นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟต์ล่าสุดไปชนะคะแนนด้านเรนเจอร์ไฟเตอร์มวยไทยเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 ที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านสองเล เพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้านเพชรกาก้าเพชรภูผาเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2565 ที่จังหวัดระนองนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับชอบมวยเจ้าบ้านนะครับหน้าเสือดีมีตัวเงินมาสู้ ขวางหน้าดันแทงสูงยาวเข่าแทงเจ็บวันนี้น่าจะขวาชัยไปครองนะครับคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับให้ไป5ดาวจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน ศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยหรือจิตอาสาบางแก้วนะครับนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับซ้อมที่ค่ายสบุญมีฤทธิ์นะครับอยู่แถวปิ่นเกล้านะครับโดยมีดอนสุราชและก็เจียงสาย2นะครับดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับวันนี้เจอทางด้านน้ำตาเดือดสจเปียกอุทัยหรือเกียรติฉัตรชัยมวยจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับซ้อมที่ค่ายเกียรติฉัตรชัยครับฟอร์มหลังรู้สึกว่าจะยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับมวยคู่ตัวนี้นะครับวันนี้ชกกันในพิกัด118 ปอนด์นะครับเจอกันในพิกัด118 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้118 เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านน้ำตาเดือดสจเปียกอุทัยก็ชั่งน้ำหนักได้118 ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือการชั่งน้ำหนักนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านน้ำตาเดือดสจเปียกอุทัยนะครับหรือเกียรติฉัตรชัยเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกม ท้าชนท้าดวลชวนทะเลาะเดินแทงค้ำแทงปลายปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านน้ำตาเดือดสจเปียกอุทัยนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยนะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมตีนซ้ายดีตีนหน้าคมครับแล้วก็ปล้ำตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีโยนแทงเข่านะครับอาวุธหลากหลายผลัดแพ้ชนะกันมาวันนี้เจอกันใหม่ใครจะเป็นหมูหรือจ่านะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยนะครับ ก็ชนะคะแนนด้านน้ำตาเดือดเกียรติชัดชัยวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านขุนศึกเพชรยินดีคาเดมี่เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2566 ที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยนะครับเดี๋ยวเราดูฟอร์มหลังของทางด้านน้ำตาเดือดสจเปียกอุทัยครับก็ แพ้คะแนนทางด้านเพชรน้องโฟมสิทธิ์สอนุ้ยเมื่อที่ 5 มกราคม 266 ที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็แพ้คะแนนทางด้านศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยเมื่อที่ 9 กุมภาพันธ์ 266 ที่ราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนแพ้น็อกนะครับโทษทีแพ้น็อกมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 9 มีนาคม 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านน้ำตาเดือดสจเปียกอุทัยยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับผมยังชอบไปที่ทางด้านศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยนะครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบนะครับคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยนะครับให้ไปอีก 5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อเลยครับ มาถึงคู่ที่ 4 ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์หรือระดับเพชรสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับนักชกจากปทุมธานีลูกชายของเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องนะครับซ้อมที่สิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับอยู่ที่คลอง2ธัญบุรีนะครับวันนี้เจอกันทางด้านเพชรเจ้าพระยาสจเปียกอุทัยหรือน็อตใหม่สิทธิ์กำนันเหน่งนะครับชกกันในพิกัด114 ปอนด์น็อตใหม่สิทธิ์กำนันเหน่งหรือเพชรเจ้าพระยาสจเปียกอุทัยเป็นนักชกจากจังหวัดชัยนาทซ้อมที่ค่ายสิทธิ์กำนันเหน่งนะครับ เมื่อเช้านี้ทางด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับชั่งน้ำหนักได้114 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับ ส่วนทางด้านเพชรเจ้าพระยาสจเปียกอุทัยนะครับชั่งน้ำหนักได้ 114.4 ลดไป 0.4 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรเจ้าพระยาสจเปียกอุทัยครับเป็นมวยเข่านะครับเตะซ้ายแล้วค้ำแทงขวางหน้าเสียบแล้วก็ล็อกตีเหนียวแน่นเหลี่ยมตัวดีเหลี่ยมเข่าดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน เพชรเจ้าพระยาสจเปียกอุทัยนะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ เป็นมวยขวาแข้งขวาแรงปั้มตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันขยันออกอาวุธไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าครับมีหมัดมีศอกดักแรงกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ สำหรับฟอร์มหลังของด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ก็แพ้คะแนนทางด้านยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์เมื่อที่ 14 กุมภาพันธ์ 266 ที่จังหวัดอุทัยธานีไฟล่าสุดไปชนะคะแนนทางด้านเพชรสุพรรณปอประจันศรีเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 266 ที่จังหวัดกระบี่นะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับเดี๋ยวเราไปดู ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรเจ้าพระยาสจเปียกอุทัยนะครับ ก็ชนะคะแนนทางด้านเจ้าพระยาไฟสจิตพัฒนาเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 265 ที่เวทีมวยรังสิตชนะคะแนนทางด้านก้องเมืองไทยสพงษ์อมรเมื่อวันที่ 6 มกราคม 266 ที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทางด้านสมบัติสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 216 ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ นี่คือฟอร์มหลังของน่านเพชรเจ้าพระยาสจเปียกอุทัยนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่ทางด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับเป็นมวยแข็งแกร่งแข็งแรงครับเป็นมวยขวาบู๊ดุดันขยันออกอาวุธเหลี่ยมเชิงดีครับ เสือสายเลือดดีด้วยวันนี้ผมมองว่าน่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับให้ไปอีก 5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ